คือในใจผมผมไม่ได้คิดอะไรผมไม่คิดว่าผมเป็นทนายความผมก็อยากเห็น
ก็เลยนึกว่าเข้าไปได้
ครับก็เป็นการฝ่าฝืนอันนี้คุณแม่ก็ไม่พอใจตรงจุดนี้นะครับคุณแม่อาจจะคิดว่าถ้าเกิดว่าปล่อยให้ผมทำไปเนี่ยอาจจะทำให้คดีคุณแม่เสียหายอันนี้ก็ผมต้องยอมรับแล้วก็น้อมรับในคำติชมแล้วก็คำแนะนำของคุณแม่
ครับครับ ตกลงตอนนี้สถานะของทนายกฤษณะกับคดีคุณแตงโมนี่คืออะไรกันแน่ครับ
คือสถานะผมตอนนี้เปลี่ยนแล้วนะครับก็คือให้ท่านทนายเดชามาเป็นทนายของคุณแม่แทนนะครับส่วนตัวผมเองนั้นก็จะช่วยอยู่เบื้องหลังนะครับก็จะแต่ว่าก็ยังเป็นทีมงานเดียวกันนะครับก็ยังมีการทำคดีควบคู่กันไปแต่ว่าทางผมเองเนี่ยจะไม่ใช่ทนายหลักแล้วตอนนี้ก็คือจะเป็นทนายเดชาที่คุณแม่แต่งตั้งแทนนะครับส่วนของผมนั้นก็ถือว่ายกเลิกกันไปในใบแต่งอันเก่านะครับซึ่งเป็นสิทธิ์ของท่านที่สามารถที่จะทำได้นะครับ
ครับ คือปกติแล้วคดีเนี่ยมันมีทนายความที่เป็นทางการได้คนเดียวถูกไหมครับ
จริงๆคุณแม่สามารถแต่งได้หลายคนครับก็คือหมายว่าในกรณีที่ยื่นอาจจะแต่งไป2ท่านด้วยกันอย่างนี้ก็ได้ครับแต่ง3ท่านก็ได้แต่ว่าส่วนมากแล้วถ้าลักษณะแบบนี้ก็อาจจะแต่งแค่คนเดียวในการสู้คดีนะครับ
ครับและทนายกฤษณะก็มาเป็นทีมงานของอาจารย์เดชานะ
ครับครับผมครับ
ตกลงคุณแม่ให้เหตุผลกับทนายกฤษณะว่ายังไงครับ
คือคุณแม่ให้เหตุผลก็ท่านก็เป็นห่วงในเรื่องของความปลอดภัยผมด้วยอันหลักๆนะครับแล้วก็ในส่วนของการที่ผมไม่ทำตามคำสั่งคุณแม่ ที่ผมไปออกอากาศรายการหนึ่งเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือผมไปพูดพาดพิงถึงผู้หลักผู้ใหญ่ ทำให้เขาโกรธนะครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คือผมเข้าไปในไปสังเกตการณ์การผ่าพิสูจน์ศพโดยคุณแม่ไม่ได้ มีใบมอบอำนาจให้ผม ในการเข้าไปสังเกตการณ์แต่ว่าเนื่องจากว่ามีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งท่านก็บอกว่าคุณเป็นทนายความคุณไม่เข้ามาเหรอก็เลยผมก็เลยต้องเดินเข้าไปนะครับแล้วก็ได้ สังเกตการณ์คู่กับคุณเต้นะครับ
ครับ
คุณเต้ใช่ไหมหรือคุณตาผมจำชื่อไม่ได้
คุณเต้สัตวัฒน์เดี๋ยวนะผมไล่ทีละประเด็นนะคือเมื่อวานนี้คุณแม่บอกคุณกฤษณะว่าอยากเข้าไปสังเกตการการผ่าศพ
ครับครับ ครับ ครับผมให้น้องตา
คุณเต้
ให้น้องตาคนคุณเต้คนเดียว
แต่ว่าคุณกฤษณะก็ไปอยู่ที่สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ด้วยเมื่อวาน
นะครับ ครับครับใช่ครับใช่ครับ
แล้วยังไงมีกรรมการที่จะผ่า บอกว่าคุณกฤษณะเป็นทนายความ
มีฮะ ครับครับก็คือท่านผู้ใหญ่ท่านหนึ่งก็เชิญผมขึ้นไปข้างบนในห้องประชุมนะครับแล้วก็ท่านก็ไม่ได้ห้ามแต่ว่าจริงๆแล้วผมก็ทราบว่าคุณแม่มอบอำนาจให้กับน้องคนเดียวนะครับแต่น้องก็ได้มาพูดคุยกับผมแล้วก็ทำความเข้าใจกันแล้วล่ะแต่บังเอิญว่า คือในใจผมผมไม่ได้คิดอะไรผมคิดว่าผมเป็นทนายความผมก็อยากเห็น
ก็เลยนึกว่าเข้าไปได้
ครับก็เป็นการฝ่าฝืนอันนี้คุณแม่ก็ไม่พอใจตรงจุดนี้นะครับแต่ว่าลึกๆแล้วผมไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีลึกๆแล้วผมมีเจตนาว่าอย่างน้อยเราเป็นทนายความเราจะว่าในศาลเราก็ต้องเห็นทุกอย่าง
ครับครับ
อันนี้คือจุดประสงค์ผมนะครับไม่ได้มีว่าจะไปทำอะไรให้เสียหายนะครับ
ครับ ครับ เรื่องที่สองเมื่อสักครู่ที่บอกว่าไปพาดพิงผู้ใหญ่นี่เป็นผู้ใหญ่ท่านไหนแล้วพูดเรื่องอะไรครับ
ตรงนี้เนี่ยผมขออนุญาตไม่กล่าวถึงกันแล้วกันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวคุณแม่เพราะว่าเดี๋ยวคุณแม่จะหาว่าผม ไม่ขออนุญาตก่อนมาออกสื่อก็ขออนุญาตลองเช็คสำนักข่าวอื่นก่อนดูก็ได้นะครับเพราะว่า มันพูดไม่ได้จริงๆครับขอโทษครับ
ครับครับ มันเป็นปมนี้หรือเปล่าที่ก่อนหน้านี้วันแถลงข่าวเนี่ยคุณแม่ก็ดูโอเคไม่ติดใจแล้วการทำงานของตำรวจแต่ผมคุยกับคุณกฤษณะในวันถัดมานะถ้ายังจำกันได้เนี่ย
ครับครับ
คุณกฤษณะก็อาจจะยังมีข้อที่ยังติดใจอยู่มันก็เลยทำให้ ตำรวจอาจจะเอ๊ะเหมือนกับว่าคุณแม่พูดอย่างหนึ่งว่าไม่ติดใจแล้วทนายกฤษณะพูดว่ายังติดใจอยู่
ครับ ครับครับคือ
มันเป็นมุมนี้หรือเปล่าที่ขัดแย้งกันระหว่างคุณกฤษณะกับคุณแม่
ครับก็คงจะมีส่วนนะครับแต่ว่าเป็นการสื่อสารที่ผมอาจจะเข้าใจคุณแม่ผิดไปคือจริงๆคุณแม่ก็บอกว่าคุณแม่ไม่ติดใจแล้วแต่ทางผมเองเนี่ยคือด้วยความที่เป็นทนายนะครับคือความสงสัยมันก็พูดออกไปตรงๆว่าตัวเองสงสัยตรงจุดนี้ แล้วก็ยกข้อสงสัยทั้งหมดเนี่ยเพื่อรีเช็คอีกทีหนึ่งกับทางท่านคุณหมอพรทิพย์นะครับแล้วก็อาจจะทำให้คุณแม่ไม่พอใจตรงนี้ด้วยนะครับ
ดูว่าพูดขัดแย้งกันไปในทิศคนละทิศคนละทางกันอะไรแบบนี้นะครับ
ครับผมเองก็ยอมรับผิดตรงนี้ผมอาจจะสื่อสารความหมายของคุณแม่ผิดแต่ว่าจุดประสงค์ของผมเองไม่ได้มีอะไรเลยมีแต่ค้นหาความจริงแค่นั้นเองนะครับ
คุณแม่ให้มาแล้ว 35,000 อันนี้ข้อมูลนี้ถูกต้องไหมครับ
ครับครับ ใช่ครับใช่ครับถูกต้องครับ
ก็คือที่บอกว่าเป็นค่าเดินทางค่าอะไรอย่างเงี้ยถูก
ครับครับ
ต้องไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับคุณแม่กลัวว่าเดี๋ยวมันไม่พออะไรเอาติดกระเป๋าไปก่อนอะไรอย่างนี้นะครับ
แต่มันก็ยังไม่เพียงพอกับหนี้สินที่คุณกฤษณะพยายามจะเคลียร์กับ
ครับครับ
คดีความเก่าๆถูกไหม
ครับครับผมก็คือตัวนั้นผมสามารถคุยกับทางลูกความได้หมดแล้วครับทางเจ้าหนี้ได้ทั้งหมดแล้วแล้วก็นัดกันว่าจะชำระ วันไหนเวลาไหนกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ผมมีเวลาเพราะผมก็ยังมีคดีทำอยู่ที่ผมยังมีเงินชำระหนี้ได้นะครับผมเองก็ไม่อยาก
หมายถึงคดีอื่นๆอย่างนี้เหรอครับคดีอื่นๆ
ที่ผมยังรับทำอยู่ตอนนี้ก็ยังมีค้างอยู่แล้วก็ยังมีการที่ยังจ่ายเงินไม่ครบที่ผมก็ต้องใช้งานตัวเองในการหาเงินชำระหนี้จริงๆผมก็เกรงใจท่านผู้ใหญ่หลายๆท่านที่จะเข้ามาช่วยจริงๆแล้วผมก็อยากขอเป็นงานมากกว่า
ครับครับ
ไม่อยากขอเป็นเงินอย่างนี้นะครับอยากให้ใช้งานใช้ความสามารถผมแต่ก็อยากให้มั่นใจว่าผมสามารถว่าความได้นะครับ
ครับ ครับคุณกฤษณะถามตรงๆเห็นคุณแม่เหมือนกับเปรียบเทียบคุณกฤษณะกับอาจารย์เดชาว่าอาจจะโหอาจารย์เดชาเก่งมากเลย
ครับ
คุณกฤษณะอาจจะมีปัญหาในเรื่องของการสื่อสารทีนี้ถ้าเราทบทวนบทบาทของตัวเองตั้งแต่เข้ามาทำคดีนี้ความผิดพลาดมันคืออะไรครับตัวของคุณกฤษณะเอง
ครับครับ ฮะ ครับ คือความผิดพลาดก็เป็นตามที่คุณแม่พูดนะครับอันนี้ก็ยอมรับว่าตัวเอง ยังไม่แม่นในข้อกฎหมายซึ่ง คดีนี้ถือว่ามันลึกลงไปอีกผมอาจจะ แม่นแค่พื้นฐานนะครับอาจจะยังไม่ถึงขนาดอาจจะรู้ไม่ทันฝ่ายตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามอาจจะมีประสบการณ์มากกว่าแล้วอาจจะลึกกว่าคุณแม่อาจจะคิดว่าถ้าเกิดว่าปล่อยให้ผมทำไปเนี่ยอาจจะทำให้คดีคุณแม่เสียหายอันนี้ก็ผมต้องยอมรับแล้วก็น้อมรับในคำติชมแล้วก็คำแนะนำของคุณแม่เพราะว่าคุณแม่อาจจะแกก็เป็นผู้ใหญ่แล้วนะครับแกอาจจะมองออกแล้วก็ทางผมเองเนี่ยจริงๆแล้วทางผมเองเนี่ยผมต้อง
อืม
ให้ท่านอาจารย์เดชาช่วยอยู่แล้ว
อืม
ซึ่งผมเองมีอะไรก็จะปรึกษากับท่านตลอดแต่คุณแม่บางทีอาจจะยังไม่ได้รับทราบนะครับแต่ว่าลึกๆแล้วคุณแม่น่าจะวิเคราะห์แล้วนะครับว่าผมอาจจะยังไม่เก่งพอนะครับแล้วก็ยังอาจจะยังไม่สามารถทำคดีนี้ให้จนจบได้
ครับ
ก็กลัวว่าถ้าเกิดว่าต่อไปถ้าเกิดความเสียหายขึ้นมา กลัวจะรับผิดชอบไม่ไหวแต่ว่าที่สำคัญคุณแม่ก็ห่วงในเรื่องทั้งสุขภาพผมด้วยแล้วก็ความปลอดภัย หรือว่าในความปลอดของวิชาการด้วยนะครับ
ครับ